ไป กับคน
บางคนเก็บไว้ในใจ
ลองนะ
ต่อให้เธอ
ขอฉันก็ทำให้เธอ ไม่ไหว
ถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราว
ของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนหนึ่งคนเก็บไว้ในใจ ไม่พอ ที่เธอยิ้มมันยังคงติดตาฉัน ภาพที่เธอคำวันนั้นเธอช่างดูสดใสทำไมมันถึงต้องเป็นฉันที่ยังจำมันได้ขึ้นใจ ทั้งที่ฉันเธอออกไป ทำไม
เอาไปไป
รู้สึกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่รู้ว่าเธอลืม
เข้าไปหรือยัง
ตั้งแต่วันที่บอกกัน
ทุกช่องทาง
คนที่เธอเคยลืมบนอยู่
ทุกวัน
ตอนนี้มันกลับ
ไป
ได้
บางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้ฉันขอเธอก็ทำให้เธอไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนหนึ่งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
ยัง ปึ๊บ
ฉันลองที่จะลบ ลองที่จะลืมลองกันใจลืมเธอไปแล้วไปจากคนอื่นแต่ก็ทำไม่ไหวฉันลืมเธอไม่ไหว
ไปมา
ไม่รู้ต้องทำยังไง
เปิดดูไอจีเธอมองในรูปของเราพบว่ามันหายไปไม่เหลือแม้ ตอนที่เธอลบมันเธอ
เอาไป
ใจของฉันบ้าง
จะเขียนกี่ได้สักครึ่งของเธอจังอ่ะถึงไหนแล้ววะ
รู้ว่าใจของคนอย่างเธอดังจะไม่มี
คิดอะไร
จะไปห้ามให้เธอทำ
ไหนอ่ะ
ซิ่งเล็ก
ท่อนแรปอยู่ไหนวะ
โอ้ยก็ยิงซาวให้แล้ว
ไหนท่อนแรปอยู่ไหน
ไปต่อวะ
แบบมัน
ท่อนแรปหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซิ่งเล็กคอดคอดเดี๋ยวยิงซาว
เอ้าท่อนแรป
ซิ่ง
ท่อนแรปหาย
ท่อนแรปหายไปไหนวะ
ซิ่งเล็กคอดซิ่งซิ่ง
เอ๊ะ
เอากูยิงซาวไว้ลอยไงยิงซิ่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 งเล็ก
เอาท่อนแรปหาย
ซิ่งเล็กคอดคอด
โยโยโย่
ไม่ไปสักที
อ๋อมันไม่มีไหม
เอา
ต้องขอแท็บ
โอเคขอแท็บ
เออเนี่ย
โอ้ยเล็กจัง
เอาท่อนฮุกใหม่กับคนบาง
คนเก็บไว้ในใจไม่พอ ให้ฉันขอเธอก็ทำให้เธอไม่ไหว ถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ
ไปแล้วนะ
แต่ฉันจะ
พี่บอลแล้ว
เก็บไว้
แรปได้เลยไม่เคยฟัง
คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
จะเก่งให้ได้สักครึ่งของเธอจัง ฉันก็เพิ่งจะรู้ว่าใจของคนอย่างเธอดำที่จะไปมีสิทธิ์อะไรที่จะไปห้ามให้เธอทำเธออยากจะลืมเธอก็แค่ลืมฉันไม่ได้ขอให้เธอจะไม่ขอให้เธอฟังคนบาง
คนเก็บไว้ในใจก็คงพอ ง่ายเหมือนทำลายให้ลงคอยัง move on ไม่ได้
ว่าไงนะ ว่าคิดถึงฉันหวังว่ามันคงเกินพอนะ
คนเก็บไว้ในใจไม่พอ
ซิงซิงเลยค่ะ
ต่อให้เธอขอฉันก็ทำให้เธอ ไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้อ่ะ
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจ
ไม่พอ
ไม่พอ
ถ้าใจเธอขอฉันก็ทำให้เธอ ไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
รูปของเราฉันทิ้งมันไม่ไหวเสื้อของฉันที่เธอเคยใส่ชุดนอนที่เธอลืมไว้เธอคงจะลืมฉันได้ใช่ไหมรูป
ของเรา
ทิ้งมันไม่ไหวเธอ
ของฉันที่
เธอยังเคยใส่
ชุดนอนนั้นที่เธอลืมไว้
เธอคงจะลืมฉันใช่ไหม
โอ้อยากฟังสากลมีคนอยากฟังสากลครับ
เอาร้องเลย
สากลนาฬิกาเหรอ
เออเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ ไออิลิกดีด
เพลงอะไรครับ
ขอเป็นเพลงใกล้ๆบ้านได้ไหมสากล
เนี่ยรู้หมดแน่นอนอัมยัว
เพลงอีสาน
ตืด
เย้อีลิกไม่ได้อีลิกร้องได้แค่ภูมิ
อ้าว ผมร้องได้จัดไป
สลับปะปีปีปู
เล่นในเอก็ได้ดอกเสียงเนี่ยจะค่อยจับคอร์ดง่าย
กินแล้วเลย
ชุดนี้เหรอ
แม่
หมูกระทะมาแล้ว
กระทะมาแล้ว
เกลียดความน่าเสียของกล้องจริงเลย
ใช่แบบ
หลอกลวงประชาชน
ผมทำงี้ไม่ได้นะ
นะ
เวลาผมไลฟ์แต่ว่าตอนนี้ไลฟ์ไม่ได้
มันจะจังหวะอะไรพี่
ไลฟ์ปุ๊บค้าง ไม่เห็นเลย
มันเป็นจังหวะอะไร
จังหวะนี้
พี่
เดี๋ยวได้เครื่องใหม่ก่อนเดี๋ยวไลฟ์กระจุยเลยครับ
อ๋อ
Well, you don't need you felt I felt it and trying to be you. อ่ะ
วาย มันคอร์ดอะไรบ้าง
นักโทษประหาร A drop เป็น A เป็น E อันนี้เป็น F sharp minor อันนี้เป็น D
ลองรอเขาอะไรครับลองกล้องเลย
สบายมากครับ เอา
ไม่เป็นไรขนาดนี้พี่ก็เล่น figure ไปเรื่อยๆอยู่ อ๋อมันมีวันพีอยู่เดี๋ยว
F minor ไม่ใช่ F sharp
ยอด
อ๋อ
F sharp minor เออ
F sharp minor
เออ D
เดี๋ยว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 
อ๋อโกดังกาเลีย
ป้าดังเข้ามา
ไป I'm your man I'm your
ไม่รู้จัก
อะไรแล้ว E อะไร E
E เป็น D
อะ
I'm your so much
มีอะไรบ้าง A
A
มัด
A
E
คนละยัว
A E
F sharp minor
ไม่ชื่นชมรถ
แล้วก็ D
สี่คอร์ดใช่ไหม
เออ
ว่ากูร้องได้ไหม เตเตเต
มา
เอามาเลย Yeah
Well, you don't need you build I felt it
ช้า
and trying to be chill, but you're so hard and I melted. I fell right to the crack. And now I'm trying to get back. Before the cool down right now, I'm big speed is my best. It's not the gonna stop the butterfly to the reason. I Rex again, again my turn. To win all the love summer I want so take
อ๋อ
no more, no more. It cannot away. I'm yours. Ooh, ooh, เออ ตามมือพี่ ป่ะ
บอยร้องกี่เพลงแล้ว
When
ร้องไปกี่เพลงแล้ว
ยังไม่ได้ร้องสักเพลงเลย
เอาดิ
กำลังจะ ร้องโทรศัพท์เข้า
open up your mind to see like me.
เศร้าเลย
Open up your plans, someday you'll free. Look into your heart, you find love,
สำเนียงใน อเมริกาภาคอีสานนั่น
love, love,
อเมริกาใต้ สามารถพูดภาษา
love.
อเมริกาใต้ได้
Listen to the music of the moment, people dance and sing. We just one big family, and we sang sing right to be love, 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 love,
อ๋อมีใส่ลูกคอด้วย
เฮ้ย
love.
อะไร
ขอดอะไร
So what so take no more, no more. It cannot wait. I'm Sure this can need to complicate a time is short. This is a fate. I'm your จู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 ไปแล้วมือกีตาร์กูไปแล้ว
ชัวร์ กีตาร์โคตรอ่อนเลย ไปเรียนกีตาร์มาได้ไงวะ
I've been away too long, check in my tongue in the mirror and thinking over back, but just to try see the killer with my back for to climb
อะไรเช็คอินมี ทองอะ คืออะไรวะเช็คอินมี ทองอะ เช็คอินปั๊บมีได้ทองไงมันก็ต้อง เช็คอินก่อนถึง
and no through and I faith in a leather.
จะได้มีทอง
I guess when I be singing is singing, but when the reason and trying to energy
เนี่ยอิส อิงเข้ามา energy
I don't wanna see sunset.
energy
One thing to do
to do
or never do it. I saw why to when I want hey someday no more, no more. This cannot wait. I'm yours. Open up your mind to see like me.
ทำไมนานจัง
Open up your plans and then you're free.
เพลง 4 ชั่วโมง อ่ะนานได้ไง
Look into your heart and you find out the sky that shows.
เหมือนคอนบ้านสิงห์
No, please, no, please, no, please, no. That you need to complicate. 'Cause I'm be sure. This is a fate. I'm yours.
โอ้โหโอ้โหมีโอ้โหโอ้โหนี่อะไร
ปะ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 นะปะนาเนดูโอ้ตายตาย
ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคจบแบบทุลักทุเล
เออจบแล้ว <laughs> จบแล้วครับ
โคตรเกิน
สากล โอ้ร้อนจัง
สักพักเดี๋ยวเขารีดผ้า
เฮ้ยเหงื่อแตกแล้วนี่ต้องแต่งหน้าใหม่นะนี่
เราไปซับหน้าอย่างเดียว พี่ยังไม่ได้แต่งเลย
แล้วชุดได้ยังชุด
ได้แล้วเขารีดอยู่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอาโชว์สากลหน่อยครับหนึ่งเพลงครับไป อิลิก
ภูมิโชว์ไปของถนัดมึงอ่ะ
เอาได้
เออ
เฮ้ยเขาอยากฟัง best part เหรอพี่
จัดไปครับจัดไป
Brave Heart
เพลงอย่างวะ
best part
Best Part
best part
Best ดีที่สุดนี่เหรอ Part
best part
ดีครึ่งเดียว
Best
อะไร part ที่ดีอ่ะ
อ๋อ Best Part
best part ครับขอมาจัดให้
เก็บตังค์ได้แบบบาท
อย่าลืมครับวันที่12นะครับ12นะครับอย่าลืมซื้อบัตรกันด้วยนะครับ
ถ้าไม่ดีคืนเงินบอกเขาไป พี่กำกับการแสดงเอง เพลงนี้มันร้องโคตรดีอีกอะ
เอามานั่งมานั่ง
โอ้
เอาเร็วเลย พี่เป็นนางเอก
To the north, baby, when you hold me and kiss me slowly, this is sweet thing,
เร็วรีบทำงาน
and it don't change.
หรือว่ายึดโต๊ะเถอะเว้ย
If I had you my baby,
เดี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะไลฟ์สด
you will know that you are. Oh, coffee that I need in the morning. You my sunshine, the rain when it's pouring. Yes, give yourself to me, give it all.
มาดูสำเนียงอเมริกาเขาร้อง
I just wanna see, I just wanna see how
คนละเพลงคนละเพลง
beautiful you are. You know that I see it.
โคตรเป๊ะ
I know you're a star.
ปั้นมากับมือไม่เป๊ะได้ไง
พี่ปั้นมัน หรือมันปั้นพี่
Where you go, I
กูเนี่ยปั้นมัน
follow. No matter how far. If life is a movie, then you're the best one.
ไลฟ์ของใครอ่ะของพี่แนทเหรอ
Oh, you're the best one.
เจอกูแน่
Oh,
ขายของด้วยนะขายของ สิงห์เรคคอร์ด
this is sunrise and no spell night. You're the one that I desire.
ขายของอย่างเดียว
แผ่นละ50 บาทนะครับ สั่งได้นะครับ
When we wake up, then we make love.
ถ้าไม่มีเวสป้าไม่ติด ให้นะต้องไปซื้อ
You make me feel so nice.
ไม่ได้เหมือนเดิมมันสะท้อนกลับ
You my water when I'm stuck in the desert. You're the Tylenol I take when my head hurt.
ค่าเวลาค่า เวลา
Sunshine of my life.
สำเนียงอเมริกาใต้ได้
I just wanna see how
พูดภาษาอเมริกาใต้ได้
beautiful you are.
อย่างว่า
You know that I see it.
สามารถพูดภาษา อเมริกาใต้ได้
I know you're a star.
ใครตดมา ใครตดนี่ถามจริง
Where you go, I follow.
มีคนเหม็น
No matter how far. If life is a movie, then you're the best part.
จังไรเลย
Oh, you're the best part.
จบเลย
มีคนกำลังกินบ้า
Oh, if you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Won't you love me?
อยากได้สติกเกอร์สิงห์เรคคอร์ดโอ้ยต้องซื้อเวสป้า
Won't you say something?
ก่อน
If you love me, won't you
นนแก๊งเวสป้า เขา
love me, won't you?
แก๊งเวส ป้าของปาย
If you love me, won't you say something? Yeah.
ถ้าไม่ ขี่เวสป้าปายบอกไม่ขายให้
Love me, won't you? Oh.
ประทัดตั้งไฟ ยังนี่
If you love me, won't you say something?
เอาเลยเหรอ
If you love me, won't you? Love me, won't you?
เตาก็ ยังไม่มาเลย
If you love me, won't you say something?
นั่นไงเตา ไหน
Yeah.
อ๋อไม่มีเตา เหรอ
Love me, won't you?
ยังไม่เห็นเตาเลย
นั่นไงเตา
Oh, Love me when you say to me.
ไห เอาดิ เรียกวุ้ดดี้มาดิ
If you love me, want you love me, want
ย้ายไปเรื่อยไลฟ์ข้างในก็ได้
you.
มันไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนี่เนี่ยไปไลฟ์อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปย้ายให้เขานั่งกินเนื้อย่างกันเถอะ
นั่งกินเนื้อย่างกัน
เข้าไปในห้องดีกว่า
หวานไปไหม ขอน้ำตาหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยอย่าเอามาใกล้นี้เบื้องปากสีดกึกสึกเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าปาก
อุ้ยทุกคนพี่เน็ตเก่งน่ะ
เปิดชุดใหม่ ชุดอยู่ห้องข้าง
มีเวป้าสีเดียวกับพี่ปายเลยค่ะ โอ้
ไม่กดแน่
ทุกคนช่วยด้วย
She's some time of my life.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ว้าว
จะพูดกับเธอเหรอคะหมู ยังไม่พูดกับเธอ
เราคือใครนะเอาบ้าจริง
ตั้งเตาอย่างนี้
คนจำเราได้ไหม
ไปดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน เย้
เออนี่มีขายตั้งกล้องพอดี
อะไรที่มีไฟแล้ว
อันนี้มันเสียไม่ได้
อันนั้นกล้องตัวใหญ่
แล้วนั่นมีไฟด้วย ไม่มีเลยพี่
อะไรสนอะไรเนี่ย
หายที่ตั้งกล้องก่อน
คนนกของอีริกครับ Take me your heart เพลงอะไรวะ
Take me to your heart เหรอคะ
เออเอาขอมาเพลงมี your heart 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 นะ
บอยหวานไหมน่ะ บอยหวาน
พี่เออะ แม่มาอยากลองทดสอบของเผลอดิให้ได้ไหม
เอาละสาวเผื่อมา
เอาละสาว
ได้ไหมนี่
เอามา
ได้ไหมนี่
ว่ามันเคยฟังไหม
สาวเผื่อ
พี่ลิกร้องเพลงดอกหญ้าในป่าปูโอ้ตายแล้ว
ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ ได้ไม่ได้
ไอ้โซโซโซ
เอาไหนเนื้ออยู่ไหนเอามา
เอ้ย ต้องรอดู
ป้าดีจัดการเองเลย
เอ้ สากลอีกสักเพลงไหม
เอาเลยเพลงอะไรเดี๋ยวเปิดให้ เอาจัดไปครับ
เฮ้ยบอยผมเล่นได้
เออไป
Wonder
เอา
โอเคว่า ลูกป่าสวัสดีครับ Wondering the so to the night Searching for the one to make me right.
ร้านเป็นอเมริกา
Wondering if she the shade of you.
ไม่หิวเลยค่ะไม่หิว
And if so, should I try to see it through?
ไม่หิวเลย นี่กำลังจะสำเร็จแล้ว
Darling, I got my trust issue. Morning, you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sun ray. Darling, I got my trust issue. Morning, you stay away.
สิงห์เรคคอร์ดครับ ผม
If we meet at the
คุณภาพครับเป็นไงฮะ
rendezvous,
ขายของ
take me away, sun ray.
ได้ครับ
Time and toys, they fill my heart with joy. I'm no place when I'm your love before.
Boy
ไปทำแบบครับ
School
ใส่เสื้ออะไร
Silver and gold New design Friends on fire
ม่วงใครนี่ม่วงใครนี่
Love
ร้องให้ฟังได้เลย
boy
เอาหมดเลย
Darling, I got my trust issue. Morning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sun ray. Darling, I got my trust issue. Morning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sun ray. Oh. ล่าสุดกินยั่ว
มีตัวลิปสติกไหมคะ
ตัวแดงเหรอ
เต็มหมด
อะไรคือตัวลิปสติก
สวย
ตัวเล็ก
อันนี้46ใช่ไหม
อืม
เปรี้ยว
น้ำตัวแดงใช่ไหมครับไม่ใช่เสร็จแล้วจะนี่อย่าไป
โซโซโซ
I love you 3000 I love you 3000 เล่นได้อย่างเดียวครับ
ดาวกับก้อนหินจัดแม่
ดาวก้อนหินที่บ้านร้องเปล่า
ทำให้ภาษาไทยหรือ
ดาวก้อนหินเหรอครับ ได้ครับ ลูกชายหลีขอเพลงหน่อย คุณแม่โมเมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอเพลงอะไรดีครับ
เจนนี่ของมิลลีนะ
แม่ไหนวะ
พี่เมย์พี่เมย์
นั่นแหละหน้าด้วย
คุณแม่คุณแม่
แซ่บเปรี้ยว
คุณแม่ดู
ยายาราใช่ของมะนาวเลยค่ะมิลลีนะ
นะครับเสียนะครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอด
แล้วก็
โทรศัพท์
แล้วก็นี่
อิลิกฝนตกไหม
คนฉันมากๆเลย
ฝนตกครับพี่ลูกค้าเพลงโปรดแม่ค่ะ ได้เลยเพลงโปรด
อะไรนะอะไรนะไม่ใช่
เป็นลีลี
<laughs> One two three four ฉันนั่งมองตาเธอรู้สึกว่าฉันนั้นเหมือนได้เจอกับความรัก ที่ตามหา ฉันนั่งคิดที่ไรยังแอบอิจฉาตัวเองเรื่อยไปที่ได้เจอ เธอคนนี้ ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจากหายไป ฟ้านำพาให้เจอกันรักของเราชั่วนิรันดร์